ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเด่นนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลด gta san online นะครับเซิร์ฟแนวแบบ FiveM นะครับผม ให้เราไปแบบว่าเป็นตัวเอ่อตัวพื้นที่น้อยนะครับ ตัวไลท์เอง ให้เราไปโหลดลิงก์ apk กับ Data มานะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ พอเราโหลดมันเสร็จให้เรากดเข้าไปที่แอปนี้ครับ สีเขียวๆกดเข้าไปเลยนะครับผม พอเรากดเข้ามาให้เรากดไปที่ดาวน์โหลดครับ ตัวเนี้ย เนี่ยตัวที่ผมติ๊กสีเขียวเนี่ยครับ ดาวน์โหลดกดเข้าไปเลยนะครับผม โอเคพอเรากดเข้ามาเราก็ติดตั้ง apk ไปก่อนเลยเนี่ยครับ กดจิ้มไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ install ไปเลยนะครับผม กดติดตั้งไปเลยนะครับจากนั้นเราก็รอนะครับผม ผมจะสอนเล่น ผมสอนติดตั้งนะ โอเคแล้วก็กดเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนทุกเซิร์ฟเลยนะครับ เซิร์ฟไหนน่าเล่นนะเล่นมายังไงครับ ว่าอันนี้ครับ Data ตัวเนี้ยตัวที่ผมติ๊กสีเขียวเนี่ย กดจิ้มไปหนึ่งทีนะครับ อย่างนั้นกดคำว่า view ดูตาแล้วก็กดเข้าไปหนึ่งที ก็เป็น Rockstar Game กด copy นะครับ กดค้างแล้วกด copy เนาะ แล้วก็กดจุดสองจุด มาที่อ่ะ Android Data กดวางไปครับ จากนั้นเราก็รอนะครับ อ่ะ รอไปครับ ช่องนี้ ก็ต้องรออย่างเดียวเลยนะครับ เป็นเชิร์ฟแนว FiveM FiveM นะครับ คลิปหน้าผมดูดูก่อนนะครับ ว่าจะสอนเซิร์ฟอะไรดีอีกนะครับ แล้วก็รอนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่มือถือนะครับ มือถือใครเร็วก็เร็วนะครับ มือถือใครช้ามันก็จะช้า พอเราเสร็จนะครับนี่เราแตะออกมานะครับ ให้เรามาที่แอปนี้ครับผม อี เอส เนี่ยเราหาโหลดได้ที่อ่า Play Store นะครับ หรือ App Store นะครับสองแอปนี้มีแน่นอนนะ เข้าไปที่อันอันนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ไปที่อ่าที่เก็บข้อมูลภายใน กดไปที่ Android Data คือถ้าทุกคนไม่ทำขั้นตอนนี้ทุกคนก็จะเล่นไม่ได้อยู่ดีนะครับ เนื่องจากว่าต้องไปเปลี่ยนชื่อนะ กดที่ Rockstar Game จี ที เอ San นะครับ กดกันที่ไฟล์ครับ เอช เอ็ม พี ตัวที่ผมติ๊กเนี่ยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ เนี่ยครับ ตัวแฟ้มสีเหลืองนะเนี่ย เนี่ยโอเค กดติ๊กไป ติ๊กถูกไปแล้วก็กดที่เพิ่มเติม แล้วก็ไปที่อื่นๆ แล้วก็ ไอ เอส แก้ไขบันทึก กดเฉพาะครั้งนี้ครับ แล้วก็กดจุดสามจุดอ่ามุมขวาบนนะครับ แล้วก็กดไปครับ แล้วกดคำว่าแก้ไข เห็นไหมครับเนี่ยคำว่า name เนี่ย ให้เราลบออกไปเลยครับตัวเนี้ย โอเค ผมมีส่วนตั้งชื่อนะ ตัวตัวแรกของชื่อเห็นไหม H ก็ต้องเป็นตัวใหญ่ ตัวตามหลังก็ต้องเป็นตัวเล็กแบบนี้นะครับ ผมจะเอาเป็น H A อย่างเงี้ยก็กัน แล้วก็ต้องมีอันนี้นะ S score นะครับ ตัวตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่อีกนะครับ ตัวนำหน้าเหมือนชื่อแล้วก็นามสกุลอ่ะเออตัวหน้าตัวหน้าสุดของชื่อต้องเป็นตัวใหญ่ ตัวหน้าสุดของนามสกุลต้องเป็นตัวใหญ่ประมาณนี้ ตัวตามหลังก็อย่างนี้เลย แล้วก็กดใช่ไป โอเคนะครับพอเรากดบันทึกเสร็จแล้วก็กดออกไปเข้าเกมไปเลยเมื่อกี้เสียงไก่ร้องขอไปด้วยแล้วกัน กดเข้าเกมไปเลย ลืมเปิดเน็ตด้วยนะ เปิดเน็ตด้วย โอเค กดไปเข้าไป กดต่อไปเลยนะครับ โอเค ต่อไป อ่าของผมขึ้นแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ ผมคนดูอาจจะไม่ขึ้นนะของผมมันลงอัดตัวฟูไม่ได้ ผมก็เลยต้องลงแบบนี้ ตัวฟูมันไม่รองรับนะครับผม ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะ ก็เลยเล่นได้แค่ตัวไลท์นะครับ ก็เลยจะสอนแต่ตัวไลท์เนาะ ช่องของเรา โอเค พอเราเข้ามาแล้วนะครับผม มันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ให้เรารอไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ามีไม้ด้วยนะ กดอ่านถ้าเรากดปฏิเสธ เราก็จะไม่สามารถพูด ไม่สามารถพูดในเกมได้นะครับ แล้วก็กดอนุญาตไป โอเค กดเด้งไป แล้วก็ใส่รหัสอะไรก็ได้ครับ แต่เราต้องจำได้นะ ผมจะใส่เป็นชื่อช่องแล้วกัน T E R T H กดลงทะเบียนไป แล้วก็ใส่ไอ้ตัวที่เราใส่เมื่อกี้เออ T E R T H ล็อกอินไปนะครับ อันนี้คือเพศนะครับ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปใส่มันนะครับผม ไม่ต้องใส่มัน เรากดเพศครับชายหรือหญิงก็แล้วไปของใจวันเกิดครับวันเกิดต้องถ่ายไว้แบบนี้นะสมมติว่าเราเกิดวันที่สามแล้วก็ทับเดือนสี่แล้วก็ทับหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับ แล้วก็กดแก้ไข กดเสร็จสิ้นแล้วก็กดเลือกครับ กดยืนยัน โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับผม เออ ก็ประมาณนี้นะครับ เออ มีคนเล่นก็ประมาณร้อยสองร้อยนะห้าสิบคนเลยนะครับผม นะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มาสอนที่เฉยนะ ก็ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับผม